ซึ้งซื่อ วิเชียร กราบนมัสการพ่อท่านได้สุดเศียรเกล้าครับ คือเกิดมาเป็นคนเนี่ยมีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา แล้วยังมายึดมั่นถือมั่นอีก โดยถือโลกธรรมเป็นใหญ่อีก ผมจึงขอสัมมาทิฏฐิ จากพ่อท่านด้วยครับ กราบนมัสการขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ มันลึกซึ้งนะคำตรัสพระเจ้าแค่นี้ก็เถอะ ลึกซึ้งก็คงใช้เวลา28นาทีนี้พูดอันนี้ได้จนหมดเวลาแล้ว คนเราเกิดมาเนี่ย นะพระเจ้าตรัสว่าก็เป็นธรรมดาเกิดมามีความเกิดเป็นธรรมดาความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาก็หมายความว่าเป็นปกติสามัญมันจะต้องเป็นอย่างนี้ เป็นทัตตาเป็นทัตตามันจะต้องเกิดมา นะแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บป่วย ผู้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะเกิดมาแต่ละชาติไม่รู้ไม่มีการเจ็บและไม่เจ็บไม่ป่วยนี่โอ้โห สุดยอดที่เป็นผู้ที่หลุดพ้นเป็นผู้ที่แหมชีวิตนี้ปลอดโปร่งมาก นะมีความตายเป็นธรรมดาสุดท้ายก็จะตาย แต่ตายนี่แหละขอพูดถึงเรื่องตัวตายก่อน นะ ตายไม่จริง ความตายนี่ตายไม่จริง คำว่าตายคำนี้ภาษาไทยว่าตายก็รู้กันดีว่าตายก็คือสิ้นลมหายใจ
มรณะ มรณะ
แล้วก็ไปใช้ในทางภาษาธรรม ว่ามันคือตายคือสิ้นหมด หมายถึงกิเลสสิ้นหมด คือตาย แล้วก็ไปเข้าใจว่ากิเลสหยุด มาแค่หยุด มาแค่พักยก หยุด ก็ไปเชื่อว่ามันตายโดยไม่เข้าใจ สายนั่งหลับตา หรือสายที่เกิด ใช้ตรรกะ มันก็เป็นเช่นนั้นเองอะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ใช้คาถาใช้ภาษาสันปนิปัตแล้วก็วาง จิตก็วางอย่างสายท่านพุทธทาส วางวาง อันนี้คือสมถะลืมตาวางวางอย่างสายท่านพุทธทาส วาง อย่าไปคิดอย่าไปเอามานึก ซึ่งผิดพระพุทธเจ้านั้นให้รู้จักเลยมีสติรู้ว่านี่เราคิดอย่างนี้ มีเหตุมีปัจจัยอย่างนี้ และก็มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์และเพียรวิจัยให้ดี วิจัยให้ออกเลยว่ามันมีประกอบไปด้วยสังขาร ที่เราไปเป็นจิตวิญญาณแล้วแยกแล้วจะเป็น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ตรงนี้เพราะงั้นก็จับคู่ทีละคู่เรียกว่านามรูป แล้วนามรูปเมื่อมันมารวมกันมันก็จะเป็นอายตนะ ก็ ปฏิบัติอายตนะนี่แหละคือตัวสอง
นอกมีใน
มันจะปรุงแต่งกันเนียนมากเลยอายตนะ เนียน ถ้าไม่รู้มันก็จะกลายเป็นตัวแท่งตัวก้อนเป็นตัวเวทนา เป็นตัวตัณหาเป็นตัวอุปทานภพชาติอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย พระพุทธที่สามารถแยกอายตนะให้เป็นสองออกไปได้ ก็จะเห็นตั้งแต่เวทนาว่าอ๋อ เมื่อมีผัสสะ เกิดเวทนา เกิดความรู้สึกที่มันเกิดจากการสัมผัส นะเมื่อเกิดสัมผัสปั๊บ มันก็จะเกิดเวทนาให้เรารู้ ปรุงแต่งปุ๊บเป็นเวทนาเป็นอารมณ์ เป็นรวมเป็นหนึ่งเลย เอกสโมสรณาในตัวอัตโนมัติ รวมแล้วโดยอวิชชา เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นได้สามแง่ สุขก็ดีทุกข์ก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี นะ นี่คือสามแง่ของเวทนา คู่แรก พระพุทธเจ้าท่านสอนเวทนา108สามแง่สองแง่ มีสองแง่ก่อนสอนแง่แล้วว่ากายิกะเวทนากับเจตสิกะเวทนา มีกาย เกี่ยวข้องกับข้างนอก เรียกว่ากายิกะเวทนากายเกี่ยวข้องข้างนอกมีธาตุรู้ร่วมกับสภาพนอกสัมผัสกันเป็นสอง คำว่ากายคำนี้แหละมันจะเป็นหนึ่งเดียวเฉพาะแต่ร่างข้างนอกวัตถุข้างนอกโดยไม่มีจิตไปร่วมเลยไม่ได้ อันนี้แหละคือ ต้องสัมมาทิฏฐิในคำว่ากายคำนี้ให้ได้ถ้าสัมมาทิฏฐิตัวนี้ไม่ได้เริ่มต้นตัวสัมมาทิฏฐิตัวนี้นะไม่ได้ แล้วก็นำมา เรียนรู้กับตัวเองเรียกว่าสักกะ เข้าใจกายแล้วว่าหมายถึงสภาพสองภายนอกภายในสัมผัสต้องมีปัสสะเป็นปัจจัยต้องมีภายนอกภายในตลอด แล้วจะมีตัวที่สาม รวมเป็นกิเลส มีจิตมีกับอีกอันหนึ่งรูปกับนามแล้วก็มีกิเลส จัดการกิเลสออก ให้ได้ ก็คือทำเวทนานั่นแหละ มันสุขปรุงแต่งเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ได้ทั้งสามแง่ เพราะฉะนั้นเวทนาสามนี่แหละ มันจะเกิดจาก เหตุปัจจัย หก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมันสัมผัสกันปรุงแต่งขึ้นมามันจะเกิดมีอาการ ของสุข ของทุกข์ สยาภายนอกแล้วก็ เรียกภายในอีกคู่หนึ่งเรียกว่าโทมนัสโสมนัส และ อุเบกขาเฉยๆนี่เรียกว่าน้ำหนัก
ดีกรี
ดีกรี ของความรู้สึก แยกให้เห็น ห้าระดับ ทุกสุข โทมนัสโสมนัส อุเบกขา นี่เวทนาห้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เกิด ใครจะเกิดน้ำหนักของกิเลสแล้วก็เป็นความรู้สึกเวทนาสุขทุกข์โทมนัสโสมนัสหรืออุเบกขา มากน้อย ระดับไหนก็แล้วแต่ท่านทำไว้ห้าระดับนี้แต่มากระดับกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ก็รู้เป็นขั้นขั้นขั้นหยาบพวกนี้ไปก่อน ไอ้ห้าระดับนี้ก็คือสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์สุขมากทุกข์มาก สุขขนาดโทมนัส โสมนัสกับโทมนัส ไม่สุขไม่ทุกข์ขนาดกับอุเบกขาของอุเบกขา ก็นี่แหละ เกิดจากอะไรเกิดจากหก ตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส ทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบเป็นคู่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  ข้างนอกห้าคู่ หยาบ ต้องทำเรียนรู้ก่อน ละกิเลสนี้ได้ก่อน เมื่อละกิเลสภายนอกได้แล้วมันก็จะไม่มีกระทบภายนอกยังไงยังไงกิเลสภายนอกก็ไม่เกิด แต่มันจะเกิดภายในเป็นรูปหรือเป็นอรูปที่เหลือ คุณก็ล้างไปตามลำดับเพราะฉะนั้นพวกไปนั่งหลับตาในกิเลสภายนอกยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ปอกเปลือกทุเรียนเลยจะดันกินเนื้อทุเรียนขบเข้าไปเรื่อยๆนั่นน่ะปากแตกปากพองไม่รู้เรื่องแค่นั้น นะ แม่ไม่รู้จะพูดยังไงถึงจะแก้ไขพวกที่ <laughs> ทำไม่มีลำดับ ไอ้ลำดับนี่สำคัญมากนะ เพราะงั้นผู้ที่ไม่สามารถทำ หกทวารนี้แล้วก็เรียนรู้การสัมผัสแต่ต้องปรุงแต่งกันขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นสุขเนี่ย หกคู่เนี่ย เป็นทุกข์เป็นสุขเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นสุขหรือไม่ทุกข์ไม่สุขสามนัยยะนี้ได้หมดทั้งหกคู่ ก็เป็น18อาการ18วิจาระเรียกว่ามโนปวิจาระ18มโนปวิจาร18เป็นของโลกี เรียกว่าเคหสิตะ นะเรียกว่าเคหสิตะ เวทนา18มีกิเลสปรุงผสมร่วมอยู่แม้แต่อุเบกขาก็เป็นกิเลส มันเฉยอย่างมีกิเลสทำให้มันเฉยอย่างโง่ๆอวิชชา มันอยู่เฉยๆทำให้มันเฉยสะกดจิตบ้างมันเฉยๆโดยอัตโนมัติบ้าง นะ ลืมตาทำให้มันเฉยบ้างหลับตาทำให้มันเฉยบ้างอะไร เป็นเคหสิตะ นอกนั้นก็ ข้างในเรียกว่าโสมนัสโทมนัสข้างนอกรวมอย่างหยาบเรียกว่าทุกข์สุข มันก็มีทุกข์มีสุขอยู่อย่างนี้แหละ หกคู่กับ สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์อีกสามนัยยะ สามอารมณ์ ถ้ายังมีกิเลสอยู่เราก็เรียนรู้ซะ แล้วเรียนแยกกิเลสให้ได้ เอามันออกเรียกว่าเนกขัมมะ เอากิเลสออกให้ได้เรียนรู้แยกกิเลสให้ออก ในเวทนาในอารมณ์ที่เรากระทบสัมผัสทุกทีเพราะฉะนั้นถ้าไม่เปิดตากระทบไม่เปิดหู จมูกลิ้นกายใจ ใจเอาไว้ที่หลังมันเป็นคู่หลังสุด ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เรียนรู้ห้าทวารนอกห้าก่อนเนี่ย แล้วเรียนรู้กิเลสนี่ทำให้มันดับทำให้มันดับมันดับมันดับ ถ้าไม่ทำมันนี้ก่อน ก็ไม่มีประตูจะบรรลุธรรมหรอกคนคนนั้นคนไหน ก็แล้วแต่ ไม่เรียนรู้จากตาหูจมูกลิ้นกายกระทบสัมผัส ทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่เนี่ย แล้วมันก็ มากระทบอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะเยอะแยะไปหมดเลย หูก็ได้เสียงพร้อมได้ยินเสียงพร้อมกันกับตาก็เห็นรูปนี่คุณฟังอาตมาได้ยินทั้งเสียงเห็นทั้งรูป ดีไม่ดีได้ยินทั้งกลิ่นด้วยได้กลิ่นด้วยนะได้เปล่า กลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น ว่าเราเรียนรู้เวทนาในเวทนาเนี่ยเป็นกรรมฐาน เป็นฐานในการปฏิบัติ ในการกระทำในการปฏิบัติ เพราะไปเรียนรู้ในวิสุทธิมรรคในอะไรก็ดีมีกสิณ40มีอะไรอะไรต่างๆนานาพวกนี้นอกรีตหมด ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าสอนหรอกไปรวบรวมอาจารย์เกจิอาจารย์ เป็นอรรถกถาจารย์อะไรอะไรมารวมไว้แล้วก็เอามาเรียนกันไป เสียเวลาเปล่าๆมันเป็นสมถะ ของพระเจ้าไม่ได้เป็นสมถะอย่างนั้นลืมตาจรณสีมาวิชา8ของพระเจ้า อันนี้สมาธิที่อันนี้มันมิจฉากันจนกระทั่งอาตมามาพูดขึ้นมันแปลกๆไม่เห็นอาจารย์คนไหนพูดเลยใช่เพราะมันเสื่อมไปสิ้นแล้ว โลกุตรธรรมหรือธรรมะที่ถูกต้องของพระเจ้ามันไม่เหลือแล้วอาตมาเอามาพูดขึ้น เพราะอาตมาจึง จำเป็นมากเลย และอาตมาเชื่อว่าอาตมาไม่ได้เข้าใจผิด อาตมาเข้าใจถูกว่าจริงๆด้วยเนี่ยมันเพี้ยนผิดไปจนต้องเอากลับคืนมานะ เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าไม่ปฏิบัติตัวเวทนา108นี่แหละ ให้สมบูรณ์แบบ ไม่ได้เข้าใจง่ายๆนะที่จะ แยกแยะมาสาธยายให้รู้ว่า เวทนา108มันคืออะไร แล้วมันจะเอาไปปฏิบัติยังไง มันจะได้สภาวะเป็นลำดับอย่างโน้นอย่างนี้ยังไงเนี่ยอาตมาก็แจกให้ฟังบางคนปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่สามารถแยกเคหสิตเวทนา จิตของตัวเองนี่นะเวทนาของตัวเองเนี่ย อ๋ออันนี้มันเป็นเคหสิตะมันเป็นโลกียะ ถ้าเราสามารถจับกิเลสได้แล้วเอากิเลสออกอ๋อมันเริ่มเป็นเนคขมะ เริ่มเป็นเนคขมะ ก็18นี่แหละ18เคหสิตะนี่แหละเราทำให้เป็นเนคขมะได้18เนี่ย ทำได้สำเร็จผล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  เป็นอุเบกขาสุดท้ายก็กิเลสหมด เป็นสมาธิฐิอุเบกขาของเคหสิตะมันมิจฉาทิฏฐิ อุเบกขาแปลว่าบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ปริสุทธา ปริโยธาตามุตุกัมมยาปภัสรามีองค์ธรรมห้า บริสุทธิ์จากกิเลส เหนือชั้นกว่าไม่มีสุขไม่มีทุกข์ บาลีไม่มีสุขไม่ทุกข์คืออทุกขมสุข มาทุกขมสุขยังมีมิจฉาอยู่ไปทำจิตให้ไม่ทุกข์ไม่สุขโดยการมิจฉาทิฏฐิกดข่มมั่งทำลืมๆทำสมถะลืมตามั่งอะไรแต่มั่ง อยู่กับจิตว่างมั่งอยู่ก็ อย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรก็แล้วแต่ มันก็พอได้อทุกขมสุขไม่สุขไม่ทุกข์ก็พอได้ ทำเก่งๆก็ แต่มัน ทำได้ยากก็ไปนั่งสะกดจิตสะกดจิตมันง่ายมันนั่งดับเข้าไปแต่ดับสะกดจิตได้ตอนสะกดนะถ้าออกมามันสู้พวกลืมตาไม่ได้พอลืมตาก็ได้เก่งกว่าในขณะลืมตา แต่เป็นนั่งหลับตาถ้าไม่ฝึกสู้พวกนั่งหลับตาไม่ได้เหมือนกัน ถนัดกันคนละอย่าง แต่ของพระพุทธเจ้าไม่เกี่ยวกับหลับตาลืมตาเกี่ยวกับเรียนรู้ให้สัมมาทิฏฐิ รู้จักเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วมาจับตัวเวทนานี่เป็นตัวหลัก พระพุทธเจ้าถึงตรัสไว้ในปฏิปิฎกเล่ม9โอมจารสูตรเลย